กลับมาติดตามข่าวเช้า เอ็น บี ที News กันต่อนะครับ มาดูกันที่เรื่องของการศึกษา จริงๆแล้วบ้านเรามีปัญหาเรื่องการศึกษาหลายรูปแบบนะครับ
ครับ
หนึ่งในปัญหาที่มีมาตลอดและมีการแก้ไขปัญหามาโดยตลอด จนกระทั่งมาถึงตอนนี้ก็ยังมีการแก้ไขอยู่ คือเด็กหลุดออกนอกระบบการศึกษา มันมีหลายระดับคุณผู้ชมถ้าเป็นการศึกษาภาคบังคับเนี่ยมีหลุดนะ
อืม ครับ
แล้วพอออกจากการศึกษาภาคบังคับ หลุดเยอะมากเป็นแสน
อา พอหลุดออกไปปุ๊บ มันก็เป็นต้นเหตุของปัญหาต่างๆ คือเรื่องของการศึกษาที่ไม่เพียงพอ
ใช่ ครับ
เวลาว่างของน้อง ๆ ที่ออกไปอยู่ในสังคมบางทีเนี่ยเรื่องของการเรียนการสอนมันไม่มีไง
อืม
ยาเสพติดมันก็เข้าง่าย การพนันก็เข้าง่ายอาวุธอะไรต่าง
ใช่ ครับ อืม
ๆ มันมาหมดเลยพร้อมกันอะนะครับ
หลายคนถึงบอกไงฮะคุณผู้ชมครับว่าการศึกษาเนี่ยเป็นทุนสำคัญของตัวมนุษย์เอง
ครับ
ดังนั้นจึงต้องมีการแก้ไขครับ ท่านนายกรัฐมนตรีไปที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ เร่งแก้ไขปัญหาเด็กหลุดออกนอกระบบการศึกษารวมถึงปัญหายาเสพติดด้วยนายเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีครับเมื่อวานนี้เป็นประธานการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าที่กระทรวงศึกษาธิการ โดยเป็นการประชุมครั้งที่สองซึ่งในครั้งนี้นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำเรื่องการศึกษาและเสริมด้วยเรื่องของความมั่นคงรวมถึงปัญหายาเสพติดครับ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าขอให้ทุกหน่วยงานเน้นย้ำเรื่องการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษารวมถึงการแก้ไขปัญหาเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษาซึ่งมาตรการขับเคลื่อนประเทศไทยเพื่อแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์หรือว่า Thailand Zero Dropout เป็นเรื่องที่ดีรัฐบาลพร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่พร้อมกับฝากให้หน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการทำงานร่วมกันครับส่วนเรื่องของยาเสพติดท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าจากข้อมูลในโรงเรียนยังไม่พบว่ามีการแพร่ระบาดมากนักถ้าไม่พูดถึงเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะขอให้ช่วยกันปลูกฝังให้เด็กมีความเกลียดชังยาเสพติดอย่างสม่ำเสมอรวมถึงสร้างความรู้ความเข้าใจถึงโทษและอันตรายของยาเสพติดครับนายกรัฐมนตรียังบอกอีกว่าเรื่องการพนันออนไลน์เรื่อง คอลเซ็นเตอร์ แล้วก็เรื่องยาเสพติดอันนี้เป็นภัยคุกคามความมั่นคงซึ่งหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องต้องช่วยกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ขอให้ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดเป็นปัญหาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นห่วงอย่างมากครับทั้งนี้ในส่วนของรัฐบาลได้เพิ่มมาตรการต่างๆในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นการบำบัดการสร้างเครือข่ายความร่วมมือของทุกภาคส่วนรวมถึงการวางมาตรการป้องกันไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาตามตะเข็บชายแดนต่างๆขอให้ระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษสำหรับเจ้าหน้าที่ที่เขาขอให้มีความพร้อมในการทำงานนะครับก็คือนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงล่ะคนทำงานว่าให้ท่านมีความพร้อมในการทำงานเพื่อรองรับสถานการณ์อย่าประมาทอุปกรณ์การทำงานจะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ
ครับ